สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีน้องมาที่หน้าของอาจารย์ปราณีครับมาตามหาแนวทางไปฝากพี่น้อง FC คือเก่าแล้วครับงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ครับ อาจารย์เพิ่นฟันศูนย์ลาง มาล้านเปอร์เซ็นต์กับมาของเพิ่นนี่หลีครับเพียงแต่ว่าจับคู่ผิดพลาดไปหน่อยเนาะครับ จับคู่ผิดครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ สำหรับงวดนี้อาจารย์เพิ่นสิวางแนวทางตัวใดพี่น้องก็จับตาเลขตัวเดียวก่อนเด้อครับ ถ้าเพิ่นมั่นใจตัวใดพี่น้องก็หาคู่ใส่เอานำก็ได้ครับจับเองก็ได้ครับเอาตามแอดมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคน ขอเจริญสุข
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับขอเจริญสุขเด้อพี่น้องก็ได้ FC งวดนี้งวดที่แล้วมากก็ขอโทษขออภัยหลายๆผิดพลาดไปแต่ว่าผู้ใด มั่นใจศูนย์ก็คือเลขซื้อวิ่งได้ ก็คือบ่เสียเงินบ่ขาดทุน ได้ทุนคืนเยอะเลขวิ่งของอาจารย์ก็ได้ครับ เลขจับคู่ก็ขอโทษขออภัยจับคู่ผิดที่กิ่งมันมีอยู่ แต่ว่าให้ลงไปอันเป็นมันไปลงไป09เลขรถของอาจารย์ก็961ก็ บ่ได้ลงไปโอ้ยผิดพลาดหลาย
เลขเด่นของอาจารย์งวดนี้มีหนึ่งมีห้ามี
มีเก้า
หนึ่งมีห้ามีเก้าเอาคือวิ่งสี่ขันอาจารย์
ล่างตัวนี้
โอ้ลาง
ล่างตัวนี้ล่าง
โอ้อันนี้เด่นบนมันบ่ครับเนี่ย
อันนี้บนซ้ายบนครับ
เด่นบน
ล่างเลขวิ่งล่างตัวเดียว สี่ ที่กิ่งสองตัว สองตัวนี่5กับ4
เด่นบน
เพราะว่าเลข5นี่มันสิแล่นขึ้นข้างบน เลข5 เลข 4นี่สูตรเลข4นี่1
เด่นบน
4คู่4ตัว สูตรเลข4สูตรเลขติด4 4ตัว คือเลขติด4นี่ถ้าจับคู่บ่เอาจับคู่น้ำเนาะ
ครับอาจารย์ก็จับคู่ให้พี่น้องเพิ่นนำครับ
จับคู่ จับคู่นี่4 4 6จับคู่ล่าง2 4บ่ต้องเอา2 4 2 4 7 4ผิดแต่4 4 1เอานี่ นั่นเท่านั้นพอ4 1
46 74 41นั่นบ่อาจารย์
ครับ อันนี้สี่อันนี้สายล่างอันนี้เป็นสายบน
สายล่าง สายบนไม่จะคู่ครับอาจารย์วันนี้
สายบน ก็มีอยู่ สองตัวมีเจ็ดคู่
มีโอ้มี7คูณบ่ครับ
สายบนมี7คู่
สายบน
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 ครับ
จับคู่2ตัวเนาะครับ
ครับ นั่นแหละ แต่ที่แน่ๆคือลาง มาแน่นอน ที่จริง31เนี่ยมันเป็นถ้า13นี่ได้อยู่
กับ
แต่ว่าเฮากับนั่นคือเก่าแล้ววะ
มันกับเพิ่นสิกลับบ่ดอกอาจารย์
เรื่อง
51
เอาซีซีลงให้ในได้ลาง
ครับครับโอ้
เขียนซีซี
ซีซีบ่ครับ
ก็เรียกเบิ้ลซีเด้
เลขเบิ่นมีซีบ่ครับ
เรียกเบิ้ลซีเรียก
เลขเบิ่นมาเลขเบิ่นมาซี
เบิ้ลมาซี
อันนี้79บ่อาจารย์เนี่ย
79
79 59เนาะ
59
58
58นี่59นี่57มีบ่57อยู่นี่มีอยู่ดิแต่ว่าบ่ลง
โอ้อาจารย์บอกลงกันบ่57
อยู่ในนี่มีอยู่
มีแต่หาอยู่นี่มี58 91
58ก็มีแต่ว่า57เพิ่นบ่ลงใส่
เอาลงบ่สิเขียนลงให้อาจารย์
เพิ่นนี่บ่ว่าหลายตัวก็เอาลง57 58น่ะเอาลงลงเลยเอา
57เนาะ
57เพราะว่า58มันมีแล้วเด้
ครับโอเค มันมีเลขอยู่8คู่
57 8คู่
แต่บ่ถือว่าหลายครับ
8คู่57มันมีอยู่แล้ว8
57 58
58
เลขเด่นล่าง
เรียกเด่นล่าง4
เด่นล่าง4เนาะ
เด่นล่าง4เอา57 58แล้วถูกต้อง
ครับ4ตัวเดียวโคโลนว่าอาจารย์
ที่ตัวเดียวโคโลวิ่งได้ครับ
ตัวนี้มันใจร้ายแบบไหนครับ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
4ล่าง
ครับ มาแน่นอน4 9 4 9 4
ครับ สองสีลงล่างสิครับ
ครับ9 4ลงล่าง9 4พอ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะอาจารย์เนาะ
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
เลขเด่นล่าง4เนาะ
ครับ
อาจารย์มั่นใจมาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับพี่น้อง
ที่
FC ครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์ สี่นี่ <coughs> ที่จริงนี่บนมันดับหา เนี่ยบน ดับห้าเนี่ย
บนรับหารบ่แต่ว่าหันอาจารย์หันฟัน85ไปเยอะเนาะครับเนาะ
ฟัน85ไปอยู่กันตัวกันเป็นตัวกันเพราะว่าบางเที่ยมันมาเพราะห้างเที่ยเรียกดับนี่มันสิขึ้นมาได้
โอ้ โอ้ครับ
นะ
แต่ว่ากองสลากว่ามีเลขดับหรอกเนาะมันออกได้หมดเนาะครับ
ครับกองสลากมันบ่ดับของเฮาหรอก
ครับ
กองสลาก
4 4
หนึ่งดับล่างแต่ว่ามันขันมันไปเล่นไปอยู่บน หนึ่งดับล่างนะ
โอ้มันดับลางมันบ่ครับ
วิ่งบน1กับ5วิ่งบนนะเลขวิ่งบนนะ1กับ5
1กับหารบ่
เลขวิ่งบนนะ1กับ5ตัวที่แน่ๆมันนะ อันนั้นตัวเดินมันดอกอัน159มันเป็นตัวเดิน
วิ่ง1 กับ 5บน
1 กับ 5นะ
สองตัวนี่มาหนึ่งตัวมันบ่อาจารย์
สองตัวมาหนึ่งตัว แต่ว่าเนี่ยที่มักก็คือมักอันสี่ลาง
วิ่งสี่
แล้วจังไดก็บ่หนีสี่ลางสี่มาแน่นอน ตามสูตรมันนะ
วิ่ง
ฝันเขาอุ้มเด็กน้อยไม่เบิง
โอ้ฝันเด็ก
41น่ะ
โอ้อันนี้ก็เลยเป็นที่มาครับแต่มันเข้าสูตรเขาได้คำนวณนำมันบ่ครับ
แล้วก็มันก็มาเข้าเลขคำ เลขมาเข้าเลขคำนวณอีก
อาจารย์ก็เลยฟันไป 41
ก็เลยตี 41 แล้วรอดหรือ14ก็บ่รู้แล้วว่าตัวนั้น
ครับจะให้เพิ่นไปกลับเอาเนาะครับ
ให้เพิ่นไปกลับเอาเด้อฝันว่างสั้นล่ะก็ สอนสู่ย่าอยู่เฮียนฟังนำอยู่ อันฝันก็สอนสู่ไทยบันแดงฟังอยู่คือกันล่ะเพราะว่ากันคันฝันสิสอนสู่หมู่ฟังโลด วันเนาะ
อาจารย์โชว์ตัวเลขให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับเอาครับอาจารย์ปราณีงวดวันที่16มิถุนายน2565ครับ
เลข เอาบาน
เลขเด่นบนมี1มี5มี9ครับวิ่ง บน วิ่ง1วิ่ง5ครับ จับคู่บน31 41 51 79 59 58 91 57 3ตัวบน019 641เพิ่นเน้นนัก641ครับสำหรับ3ตัวบนนะครับ ส่วนเลขบน เพิ่นเน้นที่3113ครับแต่แอดบ่ได้กลับให้แอด เขียนตามเพิ่นคือ31แล้วก็91ให้พี่น้องไปกลับเอาครับถ้ามักถ้าชอบครับ เลขเด่นล่าง4อาจารย์มั่นใจ4มาล้านเปอร์เซ็นต์ล่างครับถ้าพี่น้องมักเลขตัวเดียวก็ฟันไปที่4เลยครับตัวเดียวเม็ดเดียวครับ วิ่งล่างคือวิ่ง4งวดก้อนอาจารย์เพิ่นฟัน ล่างกับ0 0มาล้านเปอร์เซ็นต์กับ0กับมาอีหลีครับ หรือว่าพี่น้องมี เลขจากอาจารย์ไหนที่เพิ่น ได้ลักดีๆเด่นๆกับมาใส่กับ4ได้เด้อครับเอามาใส่กับ4ครับ เอามาจับใส่กับ4ของอาจารย์ปานี่ก็ได้ครับ เพราะว่าของอาจารย์ปานี่นี่ก็ถือว่าสุดยอดครับ เลขเด่นเลขติดของเพิ่นแต่ว่าเพียงแต่งวดที่ผ่านมาก็จับคู่ผิดพลาดไปเนาะครับ
จับคู่ผิดพลาดไปงวดที่ผ่านมา
ครับแต่ว่าก็ สำหรับเลขวิ่งนี่ ก็เข้าเกือบทุกงวดเนาะอาจารย์
งวด
แต่เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะเลขวิ่งเนาะ
เข้ามาหลายงวดเลขวิ่งนี่พลาดหน่อย
พลาดหน่อยเนาะอาจารย์เนาะ
เข้าหลายก็หลุด
ครับ
เข้ามากกว่าหลุดครับ
เลขวิ่งงวดนี้นี่
มั่นใจครับคุณอาจารย์
เลขวิ่งงวดนี้นี่ วิ่งบนหนึ่งกับหาบ่เน้นอยู่ที่หา
โอ้เอาบนนี่เน้นอยู่ที่หาบ่ครับ
เลขวิ่งเน้นอยู่ที่หา
บนเน้นห้า
เพราะว่างวดที่แล้ววิ่งเจ็ดมันบ่เข้า
บนมันบ่ครับ
ครับบนงวดนี้วิ่งห้า
งวดนี้วิ่งห้า
หนึ่งกับห้าวิ่งห้า
ครับ
งวดนี้บน
เอาพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ
ไปพิจารณาเบิ่ง
ครับ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเหมือนเนาะครับเนาะ
ครับผม ถือเป็นเรื่องธรรมดาของเลขวิเคราะห์เลขคำนวณ
ครับเอาท้ายคลิปแล้วอาจารย์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC ก็เชิญเด้อครับ
ทาง FC ทุกท่านทุกคนนี่ พิจารณาซื้อเบิ่ง หรือว่ามีเลขหม่องใด เด่นๆเอาใส่กันเบิ้งจับคู่ใส่กันเบิ้ง ในเลขวิ่งในตัวเลขวิ่งถ้าบ่มากที่อาจารย์จับคู่ไปแล้ว ถ้าชอบก็คือเอาตัวนั้นละโลด อาจารย์บ่ได้ว่าหยังดอกเพียงแต่ว่าอยากให้พี่น้อง FC นี่ มีเงินมีทองซื้อก็ให้มันผู้ใดก็อยากได้เงินบ่ซื้อก็ให้ถือ คันซื้อบ่ถือก็เสียใจก็อย่าสิ พอดีพองามเอาแค่พอดีพองามถ้าเลขงวดนี้ผ่านเลขวิ่งไปงวดหน้าก็สิเข้าอีกคือเก่า
ครับ
เพราะว่ามันพลาดไปแล้วได้เลข มันพลาดไปแล้วจับคู่งวดนี้เลขวิ่งนี่อาจสิเข้าอีก งวดก่อนวิ่งศูนย์งวดนี้วิ่งสี่ ให้เน้นอยู่ที่สี่ลาง
เน้นที่สี่ลางเนาะครับอาจารย์
สี่ลางให้พิจารณาซื้อผู้ใดมักเลขวิ่งก็ไปซื้อบ่ห้ามแล้วก็ ให้ซื้อรอดเลขสี่นี่ติดสี่แน่นอนอาจารย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
ลางมันบ่ครับ
ลางครับ
ลางเนี่ยอาจารย์มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับ
ก่อนให้ศูนย์ลางก็ออกมาลางอีหลีงวดนี้ให้สี่ลาง ถึงเวลาวันที่16 3:45 น.เลขล่างก็จะออกทันที ครับขอให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนมีโชคมีลาภ ทุกตัวหน้า ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ สรุปท้ายคลิปครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ปราณีครับ เลขเด่นของอาจารย์ปราณีก็เด่น บนครับเด่นบน มี1มี5มี9ครับ วิ่งบน วิ่ง1วิ่งหาเพิ่นบอกว่าเน้นที่5ว่าสั่นครับแต่แอดบ่ได้ขีดเส้นใต้ให้ครับพี่น้องก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับ จับคู่บนครับ 31 41 51 79 59 58 91 57ครับ3ตัวบน019 641 เลขเด่นล่างครับ 4ครับ เลขเด่นล่างคือ4อาจารย์เพิ่นมั่นใจ4นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ล่างเด้อครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่า0มาล้านเปอร์เซ็นต์ก็มาของเพิ่นอีหลีครับล่ามาล่างพร้อมครับ อาจารย์เพิ่นก็เน้นล่างนะครับ4ล่างนี่เน้นอยู่ที่4ครับ4ตัวเดียวเลขตัวเดียวนี่คือ4ครับ4มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ จับคู่ล่างก็มี46 41 74ตัวร่องก็คือ44ครับ เอาสำหรับคลิปนี้คือสิพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ